น้องลาจูเพื่อนบอตืนไปได้มาหาน้าาาองลาเหรอเปย์มือแปยภาษาฮะอือสบายดีน้องลาสบายดีน้องลาสบายดีพี่น้องเป็นสุขทุกคนเด้อยินดีตอนรับเข่าสู่ส่องบ่อนึกข่าไรมันเก่ามันเคยเนาะตอนนี้อยู่บ้านของน้องลาบ้านบ้านไหน,นก่อนเม,มืองเพียงแควงศญ,ญบุรีสซปปลาเหนือเนาะเอะเอเทามาเมื่อกี้เนพอดีเห็นน้องอ่าลากำลังแบกฟืนอยู่แคบครูเบ้า อ่ะโมเมน์ฮ่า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 ่าฮ่าฮ่านีาน่งฮ่าฮ้าฮ่าเีื่อฮ่าฮาฮ่าอ่าฮ่าอเม่าไหาฮ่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 อเ่าเ่าฮ่า่าาาฮาฮ่าาฮืาฮปาฮ่าฮ่า่าฮ่าาอืาอ่าฮ่าน่าฮ่่า่่าฮ่าฮ่าฮ่าอ่าาฮ่่ไฮ่า่าฮาฮ่าฮ่าฮ่าา่าฮ่าอ่าฮ่าฮ่าฮา่าฮ่าาา่า่าฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ่าาฮอาฮ่าอา่่่ ออเอาน้นำ,พนำพอน้ำไดพอเป็นน้ำพออใไม้ม่ยัง,ห,งหรอพูดซื้อมันปะซื่อแบบต้นมต้นนั้นอไอเอาน<า>้ำนอง่ไนไม่ังไม่พอาควานมะอัจพา <c oughs> <c oughs> อันนี้มีลายบะนี่นันนีนี่ละลัพันอันนี้ละละละนะ จะเกอนนชอเกนมันมีจักหน่อยนะหินนี่นะหินแบบลายมีหินหน่อยหน่อยปะมาากไดนก็ได้เออเาจะทำพอโอ้เลยตีตีฮะไล่กสาวก่อาตีอเข้าอากันกนมบอกให้บอกให้บอกให้ติกัวจิกัวติกัว ติกจใจโอ้มาเอเจ้าอนนอนนโอเจ้านเอฟซีบุหูลเลยออจออเออีออ๋อยวไปเถอะยิ้มงามๆก่อนยิ้ม,ย,มยิ้มเห็นขค้วเลยว่า่ค <c oughs> ข้ยวขงามเน้นอะกินขนมไทยอือ้มาไปจะกินขนมมานี่มาต้องไปลิ้นขีไกลเลยไปยู่ไปยู่ลกไกลหุ่น đi, lại, no ahora, đi. Resolu, à, Background ra con nỏ đi, nhau phải ha cả đấy, con nỏ, bưng nút, ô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 , sao, ôi nhau sai anh này, đôi, vào trong lít anh năn, ừ. อาบนุงเครื่องบ่เป็นหยังบ่ต้องท่าก็ได้เออบ่เป็นเครื่องอ้าอ้าวปึ๊บเออมีแค่2เล่มแล้วเนาะน้องชงนั่ยัง2คนเนาะเห็นบ่เป็นแล่นไปเข้าไปเฮือนผู้นึงแล้วน้องชงอืออือน้องลามื้อมื้อน้น้องลาไปโรงเรียนเนาะ น้องดวงใจว่าอาจารย์มาขึ้นห้องก็เลยฮะน้องดวงใจเปรเฟสภาษาฮะเปเรเฟสซาสามโมงเนาะพอดีวันนึงไปมอบเครื่องมอบเงินให้แม่ป้าเจียยบเปินเนาะครูที่เป็นไรยางบอดายไปบ๊อบเป็นนะให้น้องดวงใจเปเรเฟาสามโมงฮะเมื่อวานเขาแปลงทางก่อนเนาะเซนไปทาง เป็นเซียงเซาดีมากหรอเสียงเซนั่นมัดมือนี่แหละเนาะเดือดๆเขาเอาลุกโลนเยียบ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 ุยปูย่างซองสั้นเนี่ยคคือเขาเลยก็เป็นคุมเป็นลุ่มขงเนาปูปูดีปูังวะเขาก็าเฮ็ดแนวนี้ไปก่อนนั่นแหะเขาสไปมาเฮ็ดเฮ็ดแบบเป็นขั้นตอนขตไป

เมื่อละเนาะเพิ่นบ่เด็กน้อยนะเมื่อละมียังเป็นห้องนึงครับเจ้าน้องอือยาธห้อนึงซื้อมาอ่าาตอนันน้ององปะยงเนี่ยเออผู้ใหญ่เข้าไปเบิดไปใส่เบิดแล้วหน่ะไปให้ไปหจา ้างเงินเด้อดข้างเงินอะไรไปช่วงนี้เขาตัให้เดอยเราไปจ้งตัดไปเดือยเดยจ้งจ้างนำนำคนมงเขาบอหรือว่าคนลุงคนลงคนมงเขาเดยเขาจไม่เดือยเราเาจงไปต้องจางเดี๋ยว่นช่วยนกีเดอไหมทำจังยุบบ้านเฮ่าเนี่ยวะเดยบ้านเท่าอจทสลีนะคยไปสลีน้องน้าไปไปนะมิน้เันสลีนไปว่าจะไปเอาฟืนนะพ่อเรา จะเอาโลตีนไปเราไอ่พ่นประว่างเดแล้วก็ไปเตตรงนี้มาก่อนเขาพูดเลยแล้วเราได้แต่เงินนะน้องเงินซื้อปี๋แล้วเนาะก็พอซื้อซ้ำเอาเงินไปใช้เวิร์ดเสรจไหมียไปนี่มดโดยสิเจล้านักล้าน่อสล้านเจล้านจะใส่นี้มัดหรออ๋เรือจากเส้น เวลาได้จะจ้องเส้นเอาลาได้จ้องเส้นเกียมาหมดปีเนาะจ่จ้องเส้นใจนี้ลันยังว่าเลยอเจียงหนีอจสองเกียนีสัอ่านี่เลยอ้าเนาะเง็นน้ำในก้อนอะไบ้างอืดมืออื้อี้ยังไม่ได้ทำบางกรอนอาจัดการหมดแล จัดการห้อง,งน้ำนองอ่าละแต่บึงเดินเมื้อนี่แหละที่ทำบึงราคากอราคาอย่างต่างต่างปูนทรายหินจเจ้าผู้ใหญ่เพิ่นกะโทรมาเนาะนายช่วยเพิ่นโทรมาเมื่อก่อนถามเ่ากว่าจะเอาเอาเสาปูนหรือว่าเสาเสา,มาไม้เนาะ มึเอาเสาปูนยังไงเสาเาปูนเหรเซาหนึ่งประมาณงแส้นตาย,ยางียง่ีต้นกับประมาณรีนลานลานกว่าปะไอลานเกากิบลานกว่าใไาานะม้กไดฮะสรไม้กัไดใส่ไม้มีไม้นะใส่ไม <laughs> ้เอาเอาเาปูนทอง เอาเอาเซาไปสองประหยัดงบไลยเนาะเียนเีย่นอยู่หันสองอันกล้องไปเีย่นเศรเซาอยู่แคมฟ้าเงินน้องละเออประหยัดงบสียพุ้นนี่บอกสิได้จังใดมีซอบอกอีดเด้จากสามร้อยบอกสามร้อยพุ่นพูนกับว่าสามร้อยปลาสามร้อยห้าสิบ ก้อนนี่แหละกอฟามาเอาปูนเทเลยปูนเท,นเทพื้นนลยกัปูนกอเลยสังกะสีสังกะสีลาวไรเนาะประหยัดงบเลยสังกะสีลาวไปใสใ่ไดาวทาซิปปี้ก็ได้นาะแต่มันมันบางอซึ่อ่อนอยู่นี่กะเป็นสังกะสีแล้วเนาะมันบบอันนี้เลยต้องให้มัน อันนี้บึงคือแบบของ,ของ,อง,ของเราคนให้มันจะหนา้ากว่าแต่มันแพงกบ <แ S 1> องเซนสิบสองฟุตเน,นี่ยซูองฟุตองสิบองฟุตซูซองฟุตซ้ำเมตรน้องล,ลนะงาบก็เป็นกไกล,เ,ลเดี๋ยวนไปเหตเรียกเลยเด็กเต้นอยู่บ <c oughs> นบนั่น มาเห็ดเบี้ยฮะเนี่ยเนี่ยฮันนุชี้ทางมาชี้ทางผัวเหรอน้องดาวคาเป้คาซาอุ้ยเอาก็ได้บอกปุ้ยไงเพื่อนบอกแม่นเงินอ่ายดอกผู้ยไงเพื่อนข้าใจเลยอ่าผู้ใหญ่ใจดีเพื่นเพิ่นก็เป็นเอ็มซีไออยู่ทางฟังไทยแต่ตอนนี้เราอยู่อันยุโรป ที่ต like ่างประเทศแล้วก็ฝากเงินให้เแถามันแถวเชียนนะกระจายไม่ได้เด้อเออยพรให้ผู้ใหญ่ครับเวลาเขาโอรให้ผู้ใจดีก็จะบุญจุูดีไม่แหสุขภาพขาได้แหความใจแก่ได้ความคล้ายยัหนีเขาให้รันรันเร่อยๆเด้อแต่เดี๋ยวแม่แม่ย่าน้องอยู่นี่บ่อยู่เดี๋ยวเอาเสื้อกันนาวให้เรา Bên ngoài thằng Phan Hả? Bên ngoài Bên ngoài trong À Bố there, Bố, bớt phai đây bỏ nổi Mượt bố Mượt lé ổ bớt phai đây nè Bớt phai đây bớt có có tạo mặt nó có, có tạo <laughs> เดี๋ยวนำบ่ให้หญ้าอยู่ฮั่นก็ได้โอโยบ่ให้หญาลุกก็ได้เสือพี่นพไอ้นพเพิ่นฟักมาแต่ไทยแล้วก็ฟักมาบ่หลายปานดคือบ่สิปอกบจให้เข้า3ล3-4 โดยสบายดีเด้อโดยม,มันหน้าก็อนนู้นเนีน่ยบหอนเอาบอกมันมีม่พร้อมลองนุ่งไฮ้ลาบ้างนนุน่งตอนนี้ไหนล่ะก็กระฉีกนะเองนุง่งเอฟซีเพิ่มดูง่ายกว่าดูน้าดีเนาะ เออในเออในเท่าในเท่าเนี่ยได้ดอยปีแล้วเด้อนี่แข็งแรงงามดีบ่ใส่ซีแต่บ่โดยนี่ขอบใจ FC โดยบ่แม่นของลูกเด้อลูกเป็นสะพานบุญซื่อๆอลองใส่อันซีบได้บ่ลองบ่เนาะได้บ่อนน้อยพิ่นบ่มันยดุงเสื้อกะ Ay, yà, yà. No way. The name mi heng, nơ. Ti noan lắm là Ti lap lót. Yah, bang nam mắt. Nguyên kia pa khoanza, nơ. Hemi ya pa khoanza. Ba gần nhau. Heng mọi lòng. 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 Heng mọi ບໍ deux, mm ່ຕ hmm. ້ອງຊັກດເພດມຕສ່ດສກນເກກຍັງຢຈອ້າຍຄົນກືນບໍพอນ n ບໍ່ຫນນາ ซื้อๆมันดีก็ได้ฮอดเนาะเป็นอย่างบ่นน้ํามันได้เหรอซื้อๆมื้อนี้มันนั้นเดือน12นี่มันหนาวมันหนาวช่นึงแล้วนี้มันกฮอหลังจากนั้นก็ฮอดเดือนเดือน2นี่ถึงหนาวแฮงหนาวกว่าที่ผ่านมาอีกหนาวกว่าอีกหนาวกว่าอีกงายเนาะเดือนเดือน2นี่นําห้วยกามเลยแหโอ้ยก็อยู่เกาหลีพุ่นแหซ้มื้อนี้ก็ยังบ่ไว้หรอกก็อยู่อเมริกาพุ่นแหเออ เป็ดน้องวะรวมกันอยู่นี้เลยคือว่าตัดหางมันจนตัดหางเพื่อจะหูว่ะคุาเข่าตัดเบิร์ตตัวเบิร์ตก็มีเจ้าหนึ่งตัวนาก็มีแขวนึงพวกไหตัดนะน้องล้านนะโบรวยพาตัวเม็ดซ์ข้าวหนูข้าวรยพาไปพาตัดเอยรอยรวยพาตัดนี่น้องเห็นอยู่บ่บ่้องเห็นเ ต้องทำไอ้พายด<น>มูมันมันห้องบ่มันเจ็บจกกบ่จจะกบเลี้ยงทำตัดหางไีไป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 ตะกี้กะบแม่อายกะมักเลี้ยงอยู่เลี้ยงเราเขามักลักขนาดก็เลยบ่เลี้ยง<า>มัมว่าไปเลาะเล่นอยู่ห้วยขนาดเราวันนี้เข้าไป,ไปการปลาการปูเรามันมนั้นเขารักขนาด ไก่นองลานีบุญกินเจียงเ่ยด้ค่ากินแล้วเนาะเอ้ย้ยเ้ย้ย้ยกั้กันแอาไปอีกเติมสิมือเนาะเทานันสิบอ่ะสิบสิบซามือเนาะกินเจียงแมนบอกกินเจียงแมนสิบเจอัที่สิบเก่สิบเนาะยัสิบสิมืออเนาะ เต็มช you know, ิปซามื้อเนาะเอฟซีอยู่ทางไกลต่างประเทศอยู่ซายเนาะอยู่ไทยบอจยากมาเที่ยวมาลินมาส้มผู้สาวงามงาผู้สาวมงเนาะนุ่งสุดมงเนาะอยู่อยู่บ้านหนองลากำมีอยู่แต่เขาเฮ็ดใหญ่ๆในเขาเฮ็ดบนกินเจงใหญ่ๆในเขาจะเฮ็ดดูน้ำปุยพี่น้องเนาะเออจะมีการแข่งขันกีฬาอย่างต่างๆแสดงศิลปะวรรณคดีนะไรก็ การอาย่างเงี้ยก็เอางัวชนกันบ่มีอยู่วะเอองัวชนกันพี่น้องเนาะเอองัวควายดิชนกนติมีแต่งัวเนาะเออไม่มีสร้างติดน้องนาก็จะไปแข่งฟ้อนน้องนาเสรไปฟ้อนเนาะน้องลามืออ่อนพี่น้องเนาะบันสา้ไอันหนึ่งแล้วเป็งอ่อนไอ้กันยูอันเวียดนามอันก็ฟ้อนอื อาจารย์จนยองอาเนอ้ไปใช่แล้วนึกนึดีใจเห็นอาฟอนแบบอืมผู้ช้ายเนาะแตู่้หญิงเขาก็อ้อนมันเลยแต่ว่าผู้ซายก็มีแต่อายเนาะอ้อนจัง่อยเนีนะฟอนคือยบ่คือยูคือู้ยญิงยูคือู้ยญิงคือกระเทยอ่าหึอืหเฮ็ดมือจังอึึอนเี้ ลองว่าสามไอ้ไหน,นึกงสามโอ้โนนะกว่าไอ้หน,นึก่งสามม่นกว่าเลี่ยงว่าสามว <laughs> ่าเขาไอ้หนึออนสุด <laughs> ไม่แตะไม่แตะนิวเดียวนี่แหละมันจะเป็นแบบนี้นะนจะเป็นอะาบาคอซามคอตอเดือยกระดูกนะมันห่างนะกระดูกกรนะดูกอ่าขุดห้องน้ำน้องลากเนี่ยอยู่นี่นี่คือซิมีฮีร่ามบ่เนาะอยงเงี เขาเจาะน้ำบาดาลนี่จักเม่เกาะเศรษฐาไปเศรษฐาไปเราอันตัวดินที่เขาขุดมาเนอะอันมันยังมันยีนเขาว่าบ่มีหินแต่อยู่ยูถึงนี่มีก่อนดอันนแต่ดูนี่มีหินเหรอก็มันย้ายน่าจะบ่มีที่เนาะน่าจะคือกั้นอยู่แบบยีนีก็น่าจะมีที่อันนี่เดี๋ยวนี้มันดินท่มหรือจังไงหรือว่าดินท่มทมซื่อเนาะวันนี้มันหินโดยอ่เอออะไรเนี่ยถ้าดงรับไปเอาพามาเราไปจักเอาอยให้เนื้อไปกินยาบอก อไกินออยส่นีแห้งเป็นสิ้อยกัน้าเราไปเอาผ่านกันดนฟื้นไงคักพี่น้องยาช่วยม้องเสียเรียกน้องลากบพ่อไปซอกมาเนาะฟืเนะเอเยออกกอนนะนมขับั thôi đôi đôi đi khup bật lên đi anh em tôi cột kiềng anh em sẽ sau này bận ức lắc job bưng ép bưng nong la hết việc kinh ngóng la đang cột kiềng ngựa luôn nên sau sao đây mẹ, đang quát bảo, hét gì bảo, ai hét gì bảo, hét, mẹ mẹ bảo, bay dần đã, ừ, rồi nong đang đang quát bảo, lướm lướm hả, quát đại tết rồi đấy, ừ, mือ, mือ sao này, mือ sao này này, đang quát đang quát đơn, ngắn bảo, quát du, quát du, ừ, để ai bị chắc mùng cả, mือ sao này, ai tuột sợi ai bị đầy bưng đâu, à. có quạt ừ, nuôi lá cờ quát kia, ừ, kia tham lòng trái bưng เกไอ้ตีบออยากเป็นไอ้อยากเป็นไอ้เอออืม,ห,มออห้องรอซีทองห้องน้ำอยู่นี่พี่น้องเนาะร้อล,อ,ลอก็ะมี่เด็กบัตังคืนลอพามาตัดอ้อยอุ้ยหนูหนูฮะห,หนูฮะ ตัวนูเนี่ยตัวนูุ้ยโอ้ตัวใหญ่คักพี่น้องเนาะนูอยู่บ้านนี่มาเป็นตะกินพี่มันเตะล็อกกินขี้เนื้อหัรนะไม่คิดฟูดเต็มเลยเออ้นี่มักินตัวได้ข,าาข้าวกเข้ามาครั้งแรกเลยนี่นะเมีส่วนอ้อยนองลานนะอาไอ้นี่มันกินตัวได้ชวนยังกันนะอันนี้วานส่วน,วนยัางกันนะ่วนพักวะ อ่ะผักอุ้ยนี่ก็อันนี้คือใบพวกนะทั้งละเอออันนั้นถ้าเอาออกอันนักดีจะได้กับตุ้นี้เอาตัวนี้อันนี้ก็ได้แบบนี้นะอ๋อหน้อยก็ได้ยบ่ะอันนี้เโปใส่ปวกตัวนี้ก็อัไใดเซปอันนี้อันนี้เซปกว่านี้ดูถ้าเวลาเขาไข่ายในตัวนี้มันจะแพงกว่าตัวนี้ตัวนี้ไปพันสองพันตัวนี้ถ้าเดซิบพันสุด คือนี่ม่เคยแสร็จป่ะจู่เาตัวราคาแพงเขากับปลส้มที่ยินไหมเอาตัวน้อยนี่ก็ได้อุ้ยเนี่ยนี่ตัวน้อยนี่ก็ได้ลยเอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้อันนึงเอาตัวนี้อันนึงเนาะจังเก่าแต่อันนี้อันเดียวก่อนเลยบงบงเบิ้งเลือกอันตัวอันเกลๆจังหน่อยเออเลือกไหมอันนั้นก็ได้เอาตามใจน้องละเอาไอ้นึกกินเดะเอาตัวนี้ก็ได้เนาะน่ากินวัดอัน อันนี้ดิอันนี้ไหมเนั้นตัวนี้นะตัวนี้พีไก่เห็ดฟีอเหรอ้ยไม่ใชเอาพีไก่ไระตกใจโอเหยังนะเวลาแบบที่แบบงการควบนะอันนึงจับเป็นซีมันกินตัวนี้เตอนนั้นเาเสเนกะดหอจานดาเทียเนี่ยเอ่เป็นเน่ย ฟุกไลยบ่หน่ปฟุกได้เอาบ่บ่ก็เอา่ะเอาให้น้องฟุกก่อนสิมาลักเอาจส่วนมา,าเอามาเอาแม่จีซวนหนีกำลังบ้านกานปลูกมาลักเอาเนาะโดย <laughs> ลักได้ขึ้นมาหนิพอดีเลย <laughs> น้องลามีมาเอามาเฮาเลยเขาหัวห,หนอตักส่งองอ่นเลยบ่ไหนนั่นกนะัน โครมันสั้นๆเนาะเออเอามันสั้นหน่อยฮะเอาตึ้มอะตัวนี้นะเป็นตัวน,นี้มันสั้นกว่าตัวนี้คอมันแล้วก็ตึ้มซึง่งอันเูิกตังคะอือที่ไหนอันนี้นะคนฮวงเขามาจะมาใสา่แม้ว่าเวลาเขาไปทางไกลหรือว,ว่าไปห้อยไปให้เป็นหน้านะ่ะว่าผู้หญิงเขาจะมาเซอร์ตึมหนีป้องกันป้องกันแปแบบเขาไปม,มีพี่สนีหรือว่าแบบเวาจนไป นีใจกับมีพี่หมดคนพุ้งท่านี้มาจะเซอร์นะโอเคไปเอ้าไปหนีไปเซอร์ดิไปเอาเนี่ยขอบใจ Thank you Thank you so much Yours เดินน้ามากินได้จะหนีกำลังจะแกเดินน้าเดินน้าน่ะไทยังกินกับมากินได้กินอีกย่างนะกินซีนปะ กินโอ้อยวะเลยยำโอ้อยวะตัวนี้มันมีรุ่นเนื้อก่อนไอ้หลึกตัวนี้มันเปิดเขี้ยวเนาะตัวนี้จะเป็นเปิดแดงคนละรุ่นเลยนี่มันแดงวะใส่ยาได้เออเป็นยาเลยโอเคโอเคขอบใจขอบคุณน้องลาลัยด้วยแล้วก็ขอบใจขอบคุณไอนบเพ่อนเนาะที่ฝากเครื่องมาบริจาคให้ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ เออแม่นแต่ผู้เฒ่าแหละผู้สาวก็ให้เมื่อกี้เอาให้น้องประยงพื้นนึงน้องประยงว่าผู้ดีบ่มีอ่าเสื้อกันหน้าว่าซั่นเนาะก็เลยน้องประยงตัวนึงเนาะแล้วก็น้องอันอ่านาีเด้อยู่อันสแงมด้เมื่อกี้แล้วก็น้องน้องนาีแล้วก็อ่าไรด้น้องไมมหางเนาะเออไปแม่ยาจักตัว4 4ตัวเนาะ อ่าสิบตัวเนาะขอบใจขอบคุณไอโนพไลน์ด้วยเนาะขอบใจละลายเป็นอยากให้พี่แจ๊คคนอ่าโดยอ่ะไอ้ตะกันเนาะโดยอ่าอยู่ดีไม่แห้งบนสุขสุขคนพี่น้องเลาดเดี๋ยวบันทึกกับอ่าทีมงานเนาะซาวลี่เนาะเดินทางกลับบ้านก่อนเนาะเออกะไก่ซีมืดซีข้ามเลยแหละเอะตอตะเวนกะตกดินแล้วเนาะเอไฟถัวทรัรกบกะเบิดแล้วสู่ชีวิตแห้งตอนนี้ยังแต่ประมาณเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์นี่แหละคนสุดละเนาะยยังได้คนนี้อ่าโอเคอ่ะ bye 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 mấy hang bye đâu nó rồi